สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านที่ผม gongza ครับวันนี้อยู่ในเกม The Final กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ปลดในส่วนของตัวพี่ใหญ่ของเรามาแล้ว ก็เรียกว่าเป็นสายปืนกลหนักนั่นเองนะครับปืนกลเบานะภาษาไทย แอล เอ็ม จี Light Machine Gun นะครับโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ โดยในส่วนของหน่วย Heavy นะครับก็จะเน้นในส่วนของอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่า damage หนักๆ แต่ว่าก็จะแลกกับการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างช้า แต่ว่าเลือดเยอะ แล้วก็ตัวที่ใหญ่นะแต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆก็คือ ดีเลยนะผมว่ามีทั้งระเบิดไฟ นะระเบิดไฟ อาร์ พี จี แล้วก็ใส่ในส่วนของโล่มานะครับแล้วก็มี skill charge ที่สามารถชนศัตรูได้ แล้วก็ปืนแรกๆก็จะเป็น เอ็ม หกสิบ เป็นร้อยนัดนั่นเองนะครับไป ลุยกันดีกว่าครับ มาแล้วครับผมแหมรอบนี้ได้เล่นสามคนแล้วเนาะหลังจากที่เล่นสองคน เศร้าเลย เอาระเบิดไฟมาก็โอเคจะได้กันจุดไว้แล้วก็ barricade เอ็ม หกสิบ มา ลุยครับจริงๆมันต้องเล่นเรื่อยๆแหละถ้าอยากจะปลดแบบอาวุธโหดๆอะไรอย่างเงี้ยอาวุธใหม่ๆมาสามทีม แต่ว่าการปรับรอบนี้ผมชอบนะที่มีแค่มีแค่สามทีมอ่ะ มันได้ยิงกันจริงๆละไม่ได้แบบที่ผมบอกบางทีที่ผมบอกในแต่ก่อนคือแบบต่างคนต่างไม่ได้ยิงกันอะ ด้วยความที่มันอยู่คนละที่ไง
Fog is adding an extra layer of difficulty in the arena.
เออแต่นี่ถือว่าดีขึ้น
Our contestants will need to adapt to the low visibility.
โอเค ตอนที่ผมเคยตกไปตายด้วยฮะตายบ่อยด้วยนะ
Some cash out stations are moving around in the arena on platforms.
โอเค ไปฮะ
Contestants will need to reach them to bank their cash while dodging the watchful eyes of their opponents.
เออ วิ่งไป แค่นี้แหละ ข้างบนน่าจะมีคน หรือยัง ห้ายังปะ มีเสียงคนมาละ โว้
The Big Splash are unlocking Vault one.
อ้าวมีคนตายหนึ่งเออ ตายโอ เค
Are we in for a treat today?
ได้อยู่ ระเบิดมา โอ้มุมนี้เล่นยากอยู่ เราจะขึ้นไปข้างบนยังไง
And now the Big Splash's last contestant is trying to avoid
เอา วนครับเออกะว่าจะชนแล้วตายไปด้วยกัน แต่ตัวใหญ่เนาะแล้วปืนมันจะไม่แรงเท่า เอ เค แต่จริงๆปืนมันควรจะแรงกว่า เอ เค ไหม ตามหลัก <laughs> ยิงสู้อยู่โอ้เลยเพื่อนอย่างแม่นเพื่อนอย่างแม่นอยู่นะ ว้าว แล้วโดนระเบิดไฟใส่ว่ะ แต่โหมดนี้ก็เกิดใหม่ได้เลยครับไม่ต้องคิดเยอะเพื่อจะชุบเราปะ เพื่อชุบเราได้นะ เพื่อชุบเปล่า ขอบคุณครับ มา โอเคลงมาพอดีเลย มันมีคนอยู่ มันไป เอ ฮะ มันไป เอ มันไป เอ เราควรจะไปที่ เอ แล้วเพื่อนน่าจะไม่รอดละ โอเค
The Boundless are all fired up.
โอ้ยแปลว่า อยู่ที่นี่ด้วยดิ
They've started our first cash out.
แบบขยับได้อ่ะ อ๋อโอเค ใช่ไหมขยับได้ใช่ไหมไอตัวขยับได้อ่ะโอ้
Big Splash have lost all but one contestant.
ไปไม่ได้ ตัวใหญ่ไปแล้วดิ เออยิงไปนั่นแหละอัดไป ตรงนี้น่าจะต้องเล็ง คือระยะใกล้มันกดค้างได้แหละแต่ว่ามันไม่โดนหัวไง โอเคแล้วเพื่อนเราเพื่อนเราอยู่คนเดียวเพื่อนบอกอ้าวตายกันแล้วเหรอครับใช่ครับเพื่อน แต่จริงมันไม่ต้องรีบก็ได้เรารีบมาเรารีบเราอยากอยากเฮ้ยแต่เพื่อนเราน่าจะเล่นเก่งอยู่นะเท่าที่ผมดู ครับผมโดนเป็นจิงโจ้เลยคราวนี้ เกิดได้ละเกิดอะไรก็ได้ครับ แต่ไม่เสียเวลาฮะเอามันเกิดใกล้อะ อาร์ พี จี เรามี วิ่งมาก่อนเออวิ่งมาก่อน
Only one member of the Boundless is still standing. They'll need to proceed with caution.
โอ้ my god โอ้ไม่มีใครไม่มีใครนี่ด้วยหรอ โอ้น่าจะทันอยู่นะ ไม่มีคนยึดด้วยว่ะ เอ้าอะไรวะคือเขากดไม่เฉยเหรอเออโอเคยึดละ
With a jolt of energy, the Live Wires charge through the competition, stealing a cash out.
Barricade up วาง ไว้โอเค
I wonder what else they can get away with.
เราก็รอเลยครับรออะไรอ่ะ ยึดตังค์นี่ครับเมื่อเราตาย ไม่เป็นไรฮะ ผมพร้อมที่จะยิงอยู่แล้วมุมนี้ได้เปรียบอยู่ เออชิลไหมดูเป็นคนดูชิลเนาะดู เออเขารู้ไหมว่าเราต้องเราต้องยิงเพื่อเอาเอาเราต้องมาเก็บเงินกันอ่ะเขารู้ใช่ไหม โอเคระเบิดเลขสามนะ อาร์ พี จี เออชิลว่ะ <laughs> คือมาเคลื่อนที่ด้วยครับมาเลยแบบกันยากอยู่ศัตรูมาเอายากคือถ้าปล่อยไปแล้วคือปล่อยไปเลยอ่ะเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ข้างล่างมีคนนะ
Finally leads the line.
เออยิงไปฮะ
This is exactly what Live Wires needed.
ขอสักตัวละ
They pocketed our first cash out.
กัน โอเคครับ อ่ะ reload ไป
The last contestant for the Boundless is in survival mode now.
วอลต่อไปอย่างนี้ ฮะ
No pressure there.
โอเควอลต่อไปอย่างนี้แล้ว
The Boundless have been rattled.
เพื่อนเราอยู่ไหนวะน่ะ
Team wiped.
ทีมไว้ ข้างบนมีคนปะ น่าจะมีคนข้างบนปะ ฝั่งนู้นมี เหมือนมีคนขึ้นมาเลยไม่เป็นไร หรือไปกับเพื่อนนะครับ
The Big Splash are washing over Vault two.
reload ไปก่อน เข้าไปแล้ว โอเคมานี้ เพื่อนชุบได้โอเค ไปเลยละกันเอาเอามากดกระโดดแล้วผมโอ้ตายแล้ว reload ไปก่อน โอ้โหไม่ไหววะ ลุงนี้น่าจะ ไม่น่าถอยน่าจะสู้ เพื่อนโดนข้างหลังยิง เออเพื่อนชุบ ชุบได้เหรอ
Look at this! A lonely contestant on the live wires doing their best to avoid a team wipe.
เอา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  เอาเอาเอา ชุบได้เหรอไอ้นั่นคือผมไม่ยิงเหรอมันเป็นไปได้เหรอครับ <laughs> ผมนึกบอกมันเป็นไปได้เหรอ ครับ
The live wires suffered a wipeout. The Big Splash have commenced a cash out.
โอเคแต่ว่ารอบ นี้มันเป็นรอบ ละหมื่นแล้วเนาะ ก็คือแบบถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้สองหมื่นก่อนโอกาสชนะคือสูงมากโอ้โหแล้วมันอยู่ในนี้อีกแล้ว ปาเบิดไฟใส่ ว้าว ต้องตกไปแล้วหนึ่งฮะโอเค ไกลอีกแล้วโอเค ต้องไปถึงฝั่งนู้นแล้วนะ แล้วมันเป็นด่านแบบหมอกลงด้วย <laughs> เล่นลำบากอยู่ อาร์ พี จี มีอยู่ ที่สุด อาร์ พี จี ยิงอะตอนเนี้ย โอเคสวยมาก ต้องตกข้างล่างปะ โอเคยิงกันหน่อยเพื่อน
Only one member of the Boundless is still standing.
เพื่อนชุบปะ
They'll need to proceed with caution.
โอเค reload กัน ต้องได้ตัวเดียว
That's another the Boundless.
สวย สวยเพื่อนชุบ
Team wiped.
ได้
It was bound to happen at some point.
ขอบคุณครับ
No arguments here.
อืมรวดเร็วทันใจ เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว โอ้โหแล้วจะยึดยังไงวะน่ะเดี๋ยว ต้องไปฝั่งนู้นอย่างเดียวอะ มาแล้วครับ มา เออทำอะไรอะเพื่อน โอเคยึดดิครับ รออะไรอะ
And now the Big Splash's last contestant is trying to avoid elimination and a whole team wipe.
สวย มากเรียบร้อย
Lightning fast!
เฮ้ยแล้วพี่ใหญ่ก็มันอยู่นะ
The live wire stole a cash out!
แม้ว่าจะไม่อุ๊ยแม้ว่าจะ
That gamble paid off big time.
ไม่คล่องตัวมากแต่ก็ใช้ได้ฮะ ชุบไม่ได้ละชุบไม่ได้ละ โอเควางวางโล่ไว้ก่อน เรียบร้อยว่ะ ว่ะสองอันติดว่ะ เอาชนะเลยอ๋อถ้ายึดสองอันได้คือชนะเลยฮะ โอ้ โอเค อ๋อถ้าสองอันได้เออใช่สองอันได้คือชนะเลยเพราะเงินมัน
Alive and electrified!
ตันสองหมื่น
The live wires just finished their cash out!
งอ โอ้ไงล่ะ เออเล่นตัวพี่ใหญ่ก็ยิงมาแล้ว <laughs> ดูสกอร์ผมนะครับ <laughs> ยิงเดือดจัดอีกสักเกมหนึ่งว่ะสนุกสนุกตอนนี้สนุกโอเคครับผมจริงๆกะว่าจะลุยต่ออีกสักเกมหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเกมเดียวชนะพอแล้วเปล่าเรามันหาหาห้องไม่เจอครับ <laughs> ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าสนุกนะคือด้วยความที่มี skill อะไรต่างๆที่ถึกด้วยแหละมันก็วัดกับศัตรูได้ค่อนข้างดี อืมคือเดินชนได้เลยอ่ะนะครับผมเอาโอเค มานี้แล้วกันจะมาคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ เป็นกำลังใจ gongza ในผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ